สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนทำขนมปังขิงนะคะ ทานกับ ไข่อบซอสมะเขือเทศ เรามาทำขนมปังกันก่อนนะคะ ขนมปังก็ใช้แป้งข้าวไรย์ค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมจะอยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ อันนี้เป็น flaxseed ผสมกับ chia seed นะคะ อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดาเบกกิ้งพาวเดอร์แล้วก็เกลือชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอบเชย ผงลูกจันทร์นะคะ แล้วก็ ขิงป่นนะคะ ส่วนผสมพวกนี้นะคะซื้อได้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็มีคนถามว่าเกลือชมพูซื้อที่ไหนยี่ห้ออะไรนี่ค่ะแมคคอมิกนะคะ ไปซื้อได้เลยเกลือชมพูนะคะ มีทุกที่ค่ะที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มีไข่2ใบ แล้วก็มีนม nonfat ขวดเล็กค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็จะใส่แป้งข้าวไรนะคะ ใส่แป้งก่อนเลย ผสมของแห้งก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งพาวเดอร์ แล้วก็เกลือชมพูค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ผงลูกจันทร์ แล้วก็ขิงป่นนะคะ แล้วก็ cinnamon ไปก็ผสมของเปียกค่ะ ใช้ไข่นะคะ เราใช้ไข่ พอแป้งเริ่มเป็นก้อนนะคะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่นมค่ะ ใส่นมครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ สุดท้ายเราก็ใส่ chia seed กับ flaxseed นะคะ โรยไปให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน ธัญพืช เยอะแยะเลยจะทำให้เราอิ่มนานนะคะ Chia seed กับ flaxseed จะมีไฟเบอร์สูงมาก เรามาเตรียมใส่พิมพ์กันเลยนะคะ ช่วงที่ เราเอาขนมปังใส่พิมพ์นะคะ เราก็เปิดเตาอบ อุ่นอยู่ที่ 180 องศานะคะ เราจะอบอยู่ประมาณ 20-25 นาทีค่ะ ทั้งไฟบนไฟล่างนะคะ หอมขิงมากเลย พวก เครื่องเทศพวกนี้นะคะ ซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหมดเลยค่ะ มีเลยในชั้นเครื่องปรุงอะค่ะ เบเกอรี่อะค่ะ มันจะหาไม่ยากเลย พร้อมกับเกลือชมพูด้วย ก็คือ ได้ทุกยี่ห้อนะคะ เกลือชมพูก็จะเป็นยี่ห้อแมคคอมิกค่ะ ก็เตรียมเข้าเตาอบเลยค่ะ 180 องศานะคะ